สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ช่องอมตะ เราสองผู้เฒ่าเล่าเรื่อง วันนี้เราจะนำเรื่องสำคัญที่มีหลักฐานยืนยัน ตามรอยจารึกและบันทึกคำบอกเล่าของคนโบราณ อายุ 60-80 ปีกว่าๆและเป็นสถานที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ คือเรื่องวัดพระพุทธบาท ตรงนี้แหละครับที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี วัดพระพุทธบาทบัวบก การเดินทางไปสำรวจร่องรอยศิลปะและวัฒนธรรมที่อยู่ห่างไกล อยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ เป็นโครงการอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมไทย แผนกอิสระสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา เราได้สัมผัสกับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวชนบทและธรรมชาติที่สวยงาม และยังได้พบสิ่งก่อสร้างและศิลปกรรมโบราณหลายยุคหลายสมัยครับ ที่นี่มีคุณค่าทางศิลปะและโบราณคดีอย่างยิ่ง และก็มีความสงบและธรรมชาติที่สวยงามในชนบท จนทำให้รู้สึกลึกซึ้งถึงคุณค่าของงานศิลปกรรมของมนุษยชาติในอดีต ที่ยังคงเหลือและทำให้เราเห็นในปัจจุบัน จึงอยากเผยแพร่ให้ประชาชนทั้งหลายนะครับให้ทราบถึงความสำคัญของมรดกของวัฒนธรรมของมนุษยชาติที่ยังเหลืออยู่อย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งยากนักที่จะหาแหล่งอื่นๆที่มีร่องรอยของการสร้างสรรค์ของมนุษย์ในโบราณ ที่เหลืออยู่อย่างสมบูรณ์เหมือนปัจจุบันและบริเวณนี้ หลักฐานต่างๆเหล่านี้แห่งนี้แหละครับ เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่า ดินแดนแถบนี้ในอดีตนั้น เป็นที่เกิดของอารยธรรมที่รุ่งเรืองแห่งหนึ่งของโลก วัดพระพุทธบาทบัวบก ตั้งอยู่บนไหล่เขาภูพระบาท ซึ่งเชื่อมต่อกับเทือกเขาภูพานทางทิศเหนือ วัดนี้มีอาณาบริเวณกว้างขวาง เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 2,500 ไร่ ทางขึ้นไปยังวัดเนี่ยคดเคี้ยวตามแนวลาดของภูเขา ผ่านป่าไม้และลำธารที่สวยงาม มีเพิงหินและก้อนหินธรรมชาติรูปร่างแปลกๆ แล้วก็ตั้งตางานกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปเหมือนกับรูปปั้นที่เกิดจากธรรมชาติและอนุสาวรีย์ประดับประดาตามแนวเขาครับ ก้อนหินเหล่านี้เป็นหินทรายละเอียด บนก้อนกรวดขนาดเล็กอัดแน่นมีสีสันต่างๆกันเช่นสีชมพูบ้างแดงบ้างเหลืองบ้างแสดบ้าง และก็มีสีเทาด้วย คล้ายคลึงกับสีของพื้นผิวของหินภูเขาแถบนี้ ซึ่งล้วนแล้วแต่ประกอบไปด้วยหินทรายสีสันสวยสดงดงามสะดุดตาว่างั้นเถอะ ก้อนหินบางแห่งมีตะไคร่น้ำจับเป็นสีเขียว และดำคล้ำสวยงามมากครับ วัดพระพุทธบาทบัวบกนี้สร้างขึ้นในบริเวณที่เคยเป็นศาสนสถาน และแหล่งอาศัยของคนโบราณมาก่อน ตามเพิงหินต่างๆมักพบร่องรอยว่าเคยถูกดัดแปลงเป็นที่อยู่อาศัยของคน และภายในวัดมีสิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนาหลายอย่างเช่น รอยพระพุทธบาทเสมาหินและโบสถ์สมัยโบราณเหลืออยู่ เมื่อประมาณปี 2459 คณะสงฆ์และชาวบ้าน ได้เข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างเป็นวัดขึ้นอีกโดยมีอาจารย์ศรีทัศน์ พระวิปัสสนากรรมฐานที่มีชื่อเสียงทางภาคอีสานของเราเป็นผู้ทำการก่อสร้างครับ ประวัติความเป็นมา ของรอยพระพุทธบาทบัวบกนี้ กล่าวกันว่า มีในหนังสือตำนานพระเจ้าเหยียบโลก ซึ่งเขียนบันทึกเอาไว้เป็นภาษาลาว ก็เกี่ยวกับการเสด็จไปโปรดสัตว์ในที่ต่างๆของพระพุทธองค์ เจ้าอธิการประสิทธิ์ภากุลได้อ้างถึงหนังสือเล่มนี้ว่า ในตอนปัจฉิมโพธิกาล องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จออกประกาศธรรม ที่ทรงตรัสรู้ ตามสถานที่ต่างๆ ครั้งหนึ่ง พระองค์ได้เสด็จมาประทับที่ดอยนันทดังฮี ในแคว้นหลวงพระบางประเทศลาวและได้ประทับรอยพระพุทธบาทตามสถานที่เสด็จผ่านหลายแห่งเป็นต้น ที่พระพุทธบาทบัวบก อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนี่เป็นแห่งแรก ที่พระบาทโพนเพ็งอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายแห่งที่สอง ที่พระบาทเวินปลาบ้านสำราญอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม แห่งที่สาม และที่พระบาทเชิงชุมจังหวัดสกลนครแห่งที่สี่ ในระหว่างที่ประทับอยู่ที่ดอยนันทดังหีนี้ พระองค์ได้ทรงทราบว่านาคในแถบนี้มีความดุร้ายและรบกวนมนุษย์และสัตว์อยู่เสมอ จึงตัดสินพระทัยเสด็จไปยังถ้ำหนองบัวบาน และถ้ำบัวบก อันเป็นที่อยู่ของนาคทั้งสองตัวนี้ คือกุฏโทปาปนาคและมิลินทนาค เมื่อเสด็จไปยังถ้ำหนองบัวบาน ปุโธปาปนาค ได้แผงฤทธิ์และพยายามทำร้ายพระพุทธองค์ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายพระองค์ได้ นาคจึงคลายความดุร้ายและยอมจำนนต่อพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงประทานพระธรรมแก่ กุฏโทปาปนาคครับมีใจความว่า ผู้ใดทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ เมื่อละจากโลกนี้ย่อมมีความเศร้าโศก เพราะเห็นว่า กรรมอันเศร้าหมองของตนจึงเศร้าโศกและเดือดร้อน ถ้าผู้ใดระงับบาปน้อยใหญ่ได้ โดยประการทั้งปวง ท่านเรียกผู้นั้นว่าสมณะ เพราะเป็นผู้ระงับบาปได้เหมือนตัวเรา ตถาคต ถ้าผู้ใดมีศรัทธามีปัญญาตั้งตนอยู่ในธรรม ถึงพร้อมด้วยศีลธรรม แม้จะอยู่คนเดียว ย่อมเป็นประโยชน์แก่ญาติและพวกพ้องผู้ไม่มีศรัทธาได้ เมื่อได้ฟังหัวข้อธรรมที่พระองค์ตรัสแล้วพุทโธปาปนาคก็มีจิตใจเลื่อมใสและ ยอมเป็นศิษย์ นับถือพระไตรสรณคม ให้เป็นที่พึ่ง กุฏโทปาปนาคหวนระลึกถึงน้องชายคือมิลินทนาค ซึ่งมีนิสัยพาลเกเรชอบรังแกมนุษย์และสัตว์ต่างๆจึงทูลขอพระพุทธองค์เสด็จไปโปรดมิลินทนาคน้องชาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเสด็จไปยังถ้ำบัวบก อันเป็นที่อยู่อาศัยของมิลินทนาค มิลินทนาค ก็ได้สำแดงเดชพยายามทำร้ายพระองค์ด้วยวิธีการต่างๆแต่ไม่สำเร็จผล มิลินทนาคจึงปลอมกายเป็นคน ก็ไปกราบคารวะ เพื่อให้พระพุทธองค์อภัยโทษให้และเป็นที่พึ่งของตน พระพุทธองค์ทรงได้พิจารณาอาการของมิลินทนาคแล้ว เห็นว่ามีนิสัยพอที่จะรับฟังเทศได้ และพอที่จะฟังธรรมได้ จึงได้แสดงธรรมเทศนาโปรด มีใจความว่า บุคคลใดมั่นคงดีแล้วในศีล ย่อมได้รับชื่อเสียงในโลกนี้ เมื่อละจากโลกนี้ ย่อมดีใจในสวรรค์ จะอยู่ที่ใดบุคคลผู้นั้น ย่อมมีใจอันเบิกบาน สำหรับเวทมนต์ญาติและพวกพ้อง จะนำสุขมาให้ในสัมปายิกภพไม่ได้ ส่วนพวกมีศีล เพ่งพินิจถึงคุณและโทษของสิ่งชั่วร้ายเท่านั้น จะนำความสุขมาให้ เมื่อมิลินทนาคได้ฟังจึงได้สำนึกความผิดในอดีตของตน จึงหาหนทางแก้ไขและกราบทูล ขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา แต่พระพุทธองค์ก็ไม่ยอมให้อุปสมบท เพราะ ทรงเห็นว่ามิลินทนาคนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นการผิดวินัยของพระองค์ จึงเพียงแต่ประทาน พระไตรสรณคม ให้ถือปฏิบัติ เมื่อมิลินทนาคขอบรรพชาอุปสมบทไม่ได้ จึงกราบทูลขอรอยพระพุทธบาทไว้เพื่อจะได้กราบไหว้บูชา พระพุทธองค์จึงประทานรอยพระพุทธบาทไว้ ที่ไหล่เขาภูพาน ณบริเวณใกล้ปากถ้ำของพระยามิลินทนาคและตรัสว่า เจ้าจะขึ้นมารบกวนมนุษย์และสัตว์ให้ได้รับอันตรายเลย จงอยู่ในพื้นบาดาลโน้นเถิด ตราบใดในระยะเวลาขวบปีหรือ7 วัน ถ้าได้ยินเสียงฆ้องกลอง ก็ให้เข้าใจว่าศาสนาของเราตถาคตยังอยู่ แต่ตราบใดชั่วระยะเวลา7 วันไม่ได้ยินเสียงฆ้องกลอง ขอให้เข้าใจว่า ศาสนาของตถาคตสิ้นไปแล้ว และเจ้าจงขึ้นมาบนผืนโลก เพื่อรักษาศาสนาสมบัติของเราไม่ให้เป็นอันตรายเถิด เราตถาคตได้กำหนดอายุของพระพุทธศาสนาไว้ 5,000 พระวัสสา จากนั้น พระศาสนาของเรา ก็จะเสื่อมไป หลังจากนั้นพระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ก็บ่ายหน้าไปทางทิศเหนือตามไหล่เขาภูพาน มุ่งตรงไปสู่ มัธยมประเทศ กลับไปยังเชตวันมหาวิหาร ด้วยเหตุนี้ผู้ทำบุญที่วัดพระพุทธบาทบัวบก จึงมีคำนมัสการกล่าวถึงมิลินทนาค ผู้ขอประทานรอยพระพุทธบาทเอาไว้จนถึงทุกวันนี้ว่า มิลินทนาคราชา ยาจิโตโคตมะ พุทธเศรษฐัง ปาทวรัง อหังวันทามิสัพพทา ใกล้กันกับรอยพระพุทธบาทบัวบกปัจจุบัน ยังมีเพิงหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่นะครับ มีหินสองก้อนตั้งซ้อนกันโดยธรรมชาติ ก้อนบนเป็นหลังคากันแดดและฝนได้อย่างสบาย ส่วนก้อนล่างมีโพรงลึกเข้าไปในหินมีน้ำขังอยู่เต็ม ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของมิลินทนาค จึงเรียกว่าถ้ำพญานาคส่วนรอบๆถ้ำมีต้นดอกลั่นทมขึ้นอยู่โดยรอบ ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมเย็นไปทั่วบริเวณ ตามโขดหินรอบๆวัดก็มีกุฏิของพระอยู่เรียงรายครับ กุฏิบางหลังตั้งอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ และก็มีต้นไม้ขึ้นโดยรอบ ทำให้บริเวณวัดมีความร่มเย็นเหมาะสำหรับบำเพ็ญธรรมและวิปัสสนาอย่างยิ่ง ปูชนียวัตถุที่สำคัญที่สุดในวัดพระพุทธบาทบัวบกก็คือพระพุทธบาท ซึ่งมี พระธาตุเจดีย์สร้างครอบเอาไว้ ส่วนรอยพระพุทธบาทเดิม มีรูปพรรณสันฐานเป็นแอ่งลึก เข้าไปในพื้นหินประมาณ1 ศอก พื้นพระพุทธบาท มีรูปกงจักรอยู่ตรงกลาง รอบๆกงจักรมีรูปสัตว์ต่างๆนิ้วทุกนิ้วมีความยาวเสมอกัน พระพุทธบาทมีขนาดกว้างประมาณ1 เมตรยาว2 เมตร เหนือรอยพระพุทธบาท มีสิ่งก่อสร้าง คล้ายอุโมงค์ครอบอยู่ครับ ต่อมาได้สร้างพระเจดีย์ใหม่แทนอุโมงค์ และโบกปูนให้พื้นภายในเสมอกัน พร้อมกันนั้น ได้ยกขอบรอบพระพุทธบาทให้สูงขึ้นจากพื้นหิน ประมาณ80 เซนติเมตร ตามแนวเดิม พระเจดีย์องค์ใหม่นี้สร้างขึ้นตามแบบจำลองมาจากพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม โดยรื้ออุโมงค์อิฐ ที่ครอบรอบพระพุทธบาทจากเดิมออก รูปพรรณสันฐานขององค์เจดีย์นี้เป็นรูปดอกบัวเหลี่ยม สูงประมาณ40 เมตรฐานกว้างยาว ด้านละ8 เมตร เจดีย์แบ่งออกเป็น5 ชั้น ซ้อนกันขึ้นไปดูโดดเด่นครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ฟังฟังแล้ว ท่านมีความคิดยังไงมีความคิดเห็นยังไง เรื่องที่เราทั้งสองบอกเล่ามานี้ เราได้ไปสถานที่จริง และพูดคุยกับคนในพื้นที่ผู้มีอายุ60 กว่าๆถึง80 กว่าปี จากทวดสู่ปู่จากปู่สู่ลูกจากลูกสู่หลานจากหลานสู่เหลนเล่าสู่กันมาสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนครับ เราจึงเชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่นิทานพื้นบ้านที่บางคนเข้าใจ ประสบการณ์ไม่มีขายครับอยากได้ต้องเสาะหาด้วยตัวท่านเองครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมโทนจองวาถาและอาจารย์หงฟ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ